OKyouLIKEs.
สวัสดีครับ หลายสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น บางทีเราก็ไม่เคยรู้เลยว่ามันทำอะไรได้ตั้งมากมาย และวันนี้ผมก็มีเคล็ดลับที่จะช่วยทำให้ชีวิตง่ายขึ้น จนคุณต้องอึ้งกันเลยทีเดียว
OKyouLIKEs.
คุณเคยเผลอล็อกลูกบิดประตูโดยไม่ได้ตั้งใจบ้างหรือเปล่า ถ้าเคย งั้นคุณลองหาหนังยางเส้นใหญ่มาคล้องที่ลูกบิดทั้งสองข้าง ให้ไขว้กันเป็นเลข 8 ขวางล็อกตรงกลางไว้ เท่านี้ก็เรียบร้อย ในช่วงหน้าฝนคุณอาจจะต้องเจอกับพื้นที่เฉอะแฉะ และคงไม่อยากให้รองเท้าผ้าใบต้องเปียกงั้นก็ง่ายๆเลย แค่ไปหาขี้ผึ้งมาทาให้ทั่วรองเท้า แล้วเอาไดร์เป่าผมมาเป่าจนแห้ง แค่นี้ก็กันน้ำได้แล้ว จะทำยังไงดีล่ะ สายยางก็ไม่มี จะให้น้ำจากก๊อกไหลลงถังได้ยังไง งั้นก็คงต้องใช้อุปกรณ์ใกล้ตัวอย่างที่โกยขยะ นำทางให้น้ำไหลผ่านลงมาแทนแล้วกัน ว้าว บอกเลยว่าเจ๋งสุดๆ วันนี้เข้าครัวมีเมนูเด็ดมาฝาก แต่ก็นะ ต้องขอดูสูตรกันหน่อย รสชาติจะได้ไม่ผิดเพี้ยน แต่ถ้าจะให้มือหนึ่งทำ อีกมือหนึ่งเปิดตำราคงไม่ไหวแน่ งั้นขอใช้ตัวช่วยเป็นไม้แขวนเสื้อก่อนแล้วกัน ขนมขบเคี้ยวใครๆก็ชอบ แต่ถ้าจะให้เปิดถุงกินแบบเดิมๆ ก็คงจะเลอะมือและไม่เจ๋งสักเท่าไหร่ งั้นต้องลองวิธีใหม่ ให้เจาะรูตรงกลางถุงแล้วค่อยๆลอกออกช้าๆ เป็นวงกลมจนเหลือเป็นอย่างที่เห็นนี้ ว้าว เป็นยังไงล่ะ สะดวกหยิบง่ายไม่เลอะมือ แถมยังเท่อีกด้วย อย่างนี้ไม่ลองไม่ได้แล้ว หลายคนคงเจอปัญหาเวลาใช้เทปกาวแล้วต้องใช้เล็บแคะๆเพื่อแกะเทปกาวออกมาใช้งานการใช้คลิปหนีบกระดาษมาแปะไว้หลังใช้งาน จะทำให้คราวต่อไปไม่ต้องมานั่งแคะเทปกาวอีกแล้ว อุปกรณ์เสริมของ Apple นั้นเราต่างก็รู้กันดีว่าแต่ละอย่างมันไม่ใช่ของถูกๆเลย ลองใช้แกนกลางของทิชชู่ก่อนดีไหมเพียงแค่คุณเจาะรูเสียบลงไปใส่ขาตั้งนิดหน่อยก็ฟังเพลงได้เพลินเหมือนกัน ถ้าพลาสติกขาตั้งคีย์บอร์ดของคุณหักก็ลองใช้วิธีนี้ ให้นำกิ๊บหนีบตัวสีดำโดยดึงขาด้านที่เป็นสแตนเลสออกมาแล้วนำไปใส่แทนขาตั้งคีย์บอร์ดตัวเก่าที่หัก รับรองว่ามันใช้ได้ดีเหมือนเดิมเลย ไข่ต้มแบบเดิมๆนั้นคงน่าเบื่อแล้ว ลองมาชิมไข่รูปหัวใจกันบ้างไหมเล่า 1. เตรียมหนังยาง ตะเกียบ และกระดาษแข็ง 2. พับกระดาษเป็นรูปตัววี นำไข่ที่ต้มแล้วมาวางทับ แล้วนำตะเกียบมาวางที่ด้านบนของไข่อีกที 3. นำหนังยางมารัดที่ปลายตะเกียบกับกระดาษให้แน่นทิ้งไว้ 10 นาที 4. จากนั้นก็แกะหนังยางออก 5. จะเห็นได้ว่าไข่ต้มของเราจะกลายเป็นรูปหัวใจแล้ว 6. ผ่าครึ่งออกเป็น2ส่วนพร้อมเสิร์ฟทานได้เลย ป๊อปคอร์นของว่างแสนอร่อยที่เราสามารถทำทานเองที่บ้านได้ด้วยเตาไมโครเวฟ ซึ่งก่อนที่เราจะทานนั้นขอแนะนำว่าให้เปิดช่องเล็กๆตรงปากถุงก่อนแล้วเขย่าเมล็ดข้าวโพดที่ยังไม่พองก็จะหล่นออกมาเห็นได้ว่ามันมีเยอะมากเลย ทีนี้เราก็สามารถทานข้าวโพดได้อย่างสบายใจ และเก็บเอาเมล็ดข้าวโพดที่เหลือมาอบใหม่ในไมโครเวฟได้อีกด้วย อยากดื่มน้ำเย็นแต่น้ำยังไม่เย็นเลยทำไงดี ไม่ยากครับ แค่นำกระดาษทิชชู่หรือผ้าที่ชุบน้ำมาพันไว้รอบขวดเครื่องดื่มของเรา แล้วนำไปแช่ช่องฟิตเพียงแค่ 5 นาที คุณก็จะได้ดื่มน้ำเย็นชื่นใจแล้ว เวลาที่เราต้มน้ำซุปน้ำแกงหรือว่าต้มเส้นสปาเกตตี้นั้นพอน้ำเดือดมันก็จะมีฟองพุ่งขึ้นมาล้นหม้อแต่เพียงแค่คุณหาไม้อะไรก็ได้มาวางพาดไว้กลางหม้อแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวมันหกแล้วถ้าไม่เชื่อก็ลองทำดูได้นะ จะรองเท้าแตะหูหนีบตราช้างดาวหรือว่ายี่ห้อไหนผมเชื่อว่าปัญหาหูรองเท้าหลุดนั้นคงต้องเคยเกิดขึ้นกับทุกคนแน่ๆซึ่งวิธีแก้ก็คือหาแผ่นพลาสติกล็อกถุงขนมปังเอามาล็อกไว้ซะแบบนี้อยู่เลย กางเกงยีนนั้นเมื่อเราใส่ไปนานๆมันก็เริ่มจะมีขุยๆหลุดรุ่งริ่งขึ้นมาดูไม่เรียบร้อยก็เพียงแค่คุณเอามีดโกนโกนหนวดนี่แหละค่อยๆโกนนะแล้วมันก็จะดูสวยสะอาดเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่เลย มันฝรั่งยี่ห้อพริงเกิลนั้นถือได้ว่าอร่อยและมีหลากหลายรสชาติแต่เวลากินนั้นบางทีมันก็หยิบยากยากจนทำให้แผ่นมันแตกบ้างก็มีซึ่งถ้าหากคุณลองใช้กระดาษ A4 พับให้ได้ตามรูปแล้วสอดเข้าไปในกระบอกแล้วค่อยๆเทมันฝรั่งออกมาแบบนี้ว้าวสวยงามน่ากินแถมยังสะดวกอีกด้วยชอบมาก หากพวงกุญแจของคุณมันสร้างความวุ่นวายนัก ทั้งกุญแจบ้าน กุญแจห้อง กว่าจะไขเจอต้องเสียบผิดเสียบถูกไม่รู้ต่อกี่รอบ งั้นให้ลองเอาสีทาเล็บมาทาที่หัวกุญแจไว้ ทีนี้ก็จำได้ง่าย ไม่มีมั่วแล้ว อุปกรณ์ไอทีก็เช่นกัน ทั้งสาย USB สายชาร์จ สายแลน สายหูฟัง จะหากันแต่ละทีไม่รู้สายไหนเป็นสายไหนแค่ใช้กิ๊บหนีบดำนำมาคล้องสายไว้แบบนี้ก็หยิบใช้งานง่ายเป็นระเบียบดี และสายไฟต่างๆก็ยังมีอีกเพียบยังไม่หมด แต่ก็คงไม่ใช่เรื่องยากที่จะจัดการ เพียงแค่ใช้กระดาษแกนกลางของทิชชู่บวกกับกล่องพัสดุ จะมีอีกสักกี่สายก็เก็บง่ายใช้ง่ายสะดวกดีจริงๆ กระดาษแกนกลางของทิชชู่นั้น นอกจากจะใช้เก็บสายไฟได้แล้ว มันยังสามารถใช้เก็บกระดาษห่อของขวัญที่มีขนาดใหญ่ได้อีกด้วย เรียกว่าสวยงามเรียบร้อยเลยทีเดียว การเก็บข้อมูล backup ลงแผ่น DVD นั้น ถือว่ายังคงมีความสำคัญอยู่ ซึ่งถ้าหากเราไม่มีซองใส่แผ่นดิสแล้ว เราก็สามารถใช้อย่างอื่นแทนได้ เช่น กระดาษ A4 ให้วางแผ่นดิสลงบนกระดาษแล้วพับตามรูปทั้งสองด้าน จากนั้นพับครึ่ง และพับอีกด้านหนึ่งลงมา พับมุมด้านบนทั้งสองข้างเพื่อใช้เป็นฝาปิด จากนั้นก็นำฝาปิดมันลงมาเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับซองใส่แผ่น DVD การตอกตะปูนั้นอาจจะดูไม่ยากเย็นเป็นแค่งานช่างพื้นๆแต่เชื่อว่าคงมีหลายคนที่เคยพลาดตอกโดนนิ้วอยู่บ่อยๆ ปัญหาของคุณแก้ไขได้ด้วยการนำหวีเก่าๆมาล็อกกับตะปูแทนนิ้วก็แค่นั้นเองสตรอเบอรี่สีแดงสดใครๆก็ชอบทาน แต่ว่าแกนกลางของมันนี่สิที่เป็นขั้วสีเขียวๆคงจะไม่มีใครชอบทานแน่ๆแค่คุณนำหลอดดูดน้ำมาแทงตรงกลางให้ทะลุหัวจุกสีเขียวก็จะหลุดออกไปเลยง่ายมาก ของบางอย่างที่ดูง่ายๆแต่บางทีมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไปเช่นการทาสีที่เรามักจะทำสีนั้นเลอะเทอะอยู่บ่อยๆเพียงแค่คุณหาเชือกมาติดไว้ตรงกลางกระป๋องแบบนี้ก่อนทาก็ปาดก่อนสักนิดชีวิตก็จะง่ายขึ้นเอง การทำแซนด์วิชโบโลน่าทานแบบง่ายๆใครเลยจะรู้ว่าต้องทำอย่างไรบ้างจากที่เคยทำก็แค่เอาแผ่นโบโลน่ามาวางซ้อนกันแล้วก็ทานแต่คราวนี้ลองใหม่หั่นครึ่งแผ่นโบโลน่าทั้งสองแผ่นแล้ววางเรียงตามรูปทีนี้ไม่ว่าจะกัดทางด้านไหนก็อร่อยเต็มรสชาติได้ทุกคำ ตอนนี้ก็ใกล้วันปีใหม่แล้วนะครับ และผมเชื่อว่าเจ้าสิ่งนี้คงน่าจะเหมาะมากๆกับทุกคนเลย 1. เตรียมแกนกลางของกระดาษทิชชู่มา 1 อัน 2. เตรียมลูกโป่ง 1 ใบ และให้นำกรรไกรมาตัดปลายของลูกโป่งออก 3. นำปลายที่ตัดแล้วของลูกโป่งมาครอบไว้กับแกนกลางของกระดาษทิชชู่ 4. นำกระดาษกาวมาติดรอบๆให้แน่นหนาอย่าให้หลุด 5. นำกระดาษสีต่างๆที่เราได้ตัดไว้แล้ว เอามายัดใส่ปืนยิงพลุของเรา จากนั้นก็ดึงแล้วยิงเลย ง่ายๆแค่นี้เอง แล้วคุณก็จะได้สนุกไปกับการฉลองวันปีใหม่แบบประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วย เจ๋งไหมเล่าจบแล้วจ้า สนุกไหม ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่